ลิงก์ YouTube นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หากคลิปนี้มีประโยชน์ ก๊อปลิงก์แล้วส่งให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนที่ท่านได้ดู ที่ดินส่วนใหญ่ในโซนนครชัยศรีในคลิปวิดีโอประกอบอาชีพทำการเกษตรประเภทเลี้ยงปลา ก็เลยเป็นบ่อเยอะในภาพนะครับทำนาจะน้อยมาก ทำสวนผลไม้ก็จะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ่อปลา เพราะพื้นที่หมายความว่ามีน้ำเยอะ รับรองว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ในโซนนี้ลองสอบถามชาวบ้านแล้ว การระบายน้ำดี ใครสนใจก็โทรได้ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอหรือว่าทักแชท Facebook ก็ได้จะมีลิงก์ให้ได้ทุกอย่างนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ไม่ไกลกรุงเทพห่างไม่เกินหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนะครับ แวะกินกาแฟจิบโน่นจิบนี่ก็ถือว่าใกล้ไม่ห่างสยามไอคอนนะครับ หรือบางท่านก็สยามเซ็นเตอร์พอยต์ก็ไม่ไกลเซ็นทรัลเวลเกตฟิว